กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ที่เขามารับชมช่องช่อฉลาดฟาร์มนะครับมื้อนี้ช่อฉลาดฟาร์มนะครับก็อยู่จังหวัดยโสธรนะครับ มาชมงัวงามนะครับก็ นะครับ งัวงามอยู่อำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองยโสธรนะครับ เดี๋ยว สิพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ เอาครับ ขอแนะนำตัวนะครับ
ครับผม ไอ ซื้อฟาร์มบุญมาฟาร์มครับอยู่บ้านหนองไร่ตำบลสิงห์
บุญ
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ
ครับนะครับ เดี๋ยวนะครับอ่าสิพามาเบิ่งงัวงามของเพิ่นนะครับอยู่นี่มีสองตัวนะครับ เดี๋ยวสิเอาตัวนี้เป็นตัวแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวสิไปสอบถามนะครับ ว่าลูกตัวนี้เป็นลูกพ่อใดนะครับอายุจักเดือนนะครับ เอาครับ ตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับ
ไอของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับเจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือนเต็ม
เอาครับ เป็นเป็นผลเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ ผลงานซี
ครับผม
วาย นะครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องกับเบิ้งนะครับ นะครับ อายุเจ็ดเดือนแม่นบ่ครับ
แมนครับแมนเจ็ดเดือนเต็ม
อายุเจ็ดเดือนเต็มนะครับ เบิ้งความงามนะครับ ก็สำหรับลูก ซี วาย นะครับก็ อ่าก็คือเรื่องกล้ามเนื้อนะครับผลงาน ของ ซี วาย นะครับก็เรื่องใจ ลูกเรื่องกล้ามเนื้อนะครับก็แข้งขาใหญ่ดีครับ สีแดงดีนะครับ สีแดงเม็ดมะขามนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้ก็ เพิ่นก็ ซื้อมาเลี้ยงเนาะครับเนาะก็ ราคา
ซื้อมาเลี้ยงครับซื้อมาเลี้ยง
ราคาก็เป็นยังไงครับ ราคา ราคาเปิดยังครับ
ยังครับราคาไม่ได้เปิดครับตัวนี้ครับ
ครับตัวนี้ราคาบ่บ่ทันเปิดนะครับ นะครับก็เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับอ่าตอนไหน อ่ามักลูก ซี วาย นะครับก็ลองไปผสมกับเมียพันธุ์นะครับที่ อ่า เนื้อหนังท่านหลายนะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ก็สิเพิ่มเรื่องกล้ามเนื้อให้นะครับนี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ มาเบิ่งกล้ามเนื้อด้านท้ายนะครับ เบิ่งด้านท้ายตัวนี้นะครับ ก็คือด้านท้ายกว้างดีนะครับใกล้กว้างดีนะครับตำแหน่งหางจับสูงดีครับ นะครับแล้วมาท้าย นะครับเบิ่งด้านท้ายกว้างดีนะครับ ตำแหน่งหางจับสูงหางยาวดีครับ ตัวนี้ ด้านท้ายเปิดกว้างนะครับด้านท้ายเปิดกว้าง ลูกตัวนี้เกิดจากแม่จังไหนครับ
แม่ขาวครับแม่แม่บดขาวบด
แม่โบดนะครับก็งัวเฟียมแม่เฟียมไงบ่ครับ
ร้อยห้าสิบครับ
แม่เฟียมร้อยห้าสิบนะครับ นะครับ ขนาดเอ่อซีว่าใจลูกจังสี่นะครับ ก็คือแม่เกิดจาก เกิดจากแม่ขาวโบดนะครับ
ครับผมแม่ขาวบด
ก็ ใจลูก สีแดงเข้มเลยนะครับ ก็คือความแมทกันนะครับทั้งแม่กับทั้งพ่อนะครับอ่าก็ ใจลูกออกมาก็ถือว่าหนังหนาสายใหญ่ดีครับตัวนี้ แข้งขาดีครับ แข้งขาก็ใหญ่นะครับ ตำแหน่ง ขาหน้ากับตะโหนกก็ตรงกันดีครับตัวนี้ ก็ถือว่าเกรดพรีเมียมคือกันนะครับ ตัวนี้เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ ก็สำหรับฟาร์มนี่เฮาอยู่ไสเนาะครับนี่
อยู่บ้านหนองไร่ตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ
บ้านน้อง ครับก็ถ้ามีผู้อยากมาชมนี่ครับช่วงนี้เปิดฟาร์มบ่ครับช่วง
บ่ได้เปิดครับย่านโลก
ครับช่วงนี้เพิ่นก็บ่ทันเปิดฟาร์มนะครับก็
ครับผม
ปิดไว้ซะก่อนนะครับ
ครับผม
ท่านที่ท่านใดอยากมาเบิ่ง งัวงามนะครับหรืออยากมาปรึกษาเรื่องงัวกับเพิ่นก็ช่วงนี้ก็อดใจรอซะก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีผู้อยากโทรมาสอบถามเรื่องงัวก็มีฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ไอ้ศูนย์เก้าแปดเก้าหนึ่งหก
ศูนย์เก้า
สี่สามสองสามครับ
ครับครับท่านใดอยากปรึกษาเรื่องงัวหรืออยากมาสอบถามเรื่องงัวนะครับก็โทรมาติดต่อได้นะครับ แต่ว่าการเยี่ยมชมช่วงนี้เพิ่นขอปิดไว้ก่อนนะครับ เพิ่นก็ย้านโรคระบาดนะครับโรคระบาดช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับ ก็อันตรายกับงัวกับควายนะครับ เบิ่งนะครับเม็ดสีนะครับของลูก ซี วาย นะครับ ท่านใดอยากผสม ซี วาย นะครับ ก็ติดต่อหมอใกล้บ้านนะครับก็ราคาก็ เกษตรกรจับต้องได้นะครับ ลักษณะเด่นของ ซี วาย ก็คือมัดกล้ามเนื้อนะครับ มัดกล้ามเนื้อแล้วก็ความลึกนะครับ เม็ดสีแดงดีครับเม็ดมะขามเลยตัวนี้ ก็ราคาเพิ่นยังบ่ทันเปิดนะครับ หรือมีเฟซติดต่อได้บ่ครับพูดคุยได้บ่ครับ
ได้ครับไอ้คันนี้ทักเฟซมาไอ้ตะมูตะมิลูกไสลาครับ
ครับตะมุตะมิลูกชายหลานะครับ
ครับผม
ท่านใดอยากเบิ่งนะครับ เพิ่นก็โพสต์งัวงามลงดูอยู่ครับ นี่อยู่นี่ก็มีสองตัวนะครับเดี๋ยวเฮาสิเอา ของลูกซีไว้ก่อนนะครับ สองคลิปนะครับเดี๋ยว สิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับล่อ นะครับ เบิ่งความงามของลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ เป็นผลงานนะครับของ ซี วาย นะครับ ซี วาย เป็น งัวของ นะครับโชคเนรมิตฟาร์มนะครับก็ กระจาย น้ำเชื้อไปทั่วประเทศแหละครับช่วงนี้ลูกซี วาย นี่ น้ำเชื้อก็น่าจะมีน้ำทุกหมอครับ ท่านใดมักนะครับก็ลองไปใส่กับแม่พันธุ์นะครับอยากเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ ทำแม่พันธุ์กล้ามเนื้อท่านหลายก็ไปเพิ่มได้นะครับ ถือว่าโอเคครับซ้ำนี่งามดีครับลูกซี วาย เอาครับมื้อนี้ก็ช่องช่อฉลาดฟาร์มนะครับกับพามาชมงัวนะครับอยู่จังหวัดยโสธรนะครับข้ามจังหวัดมานะครับแล้วข้ามมากับคุ้มค่านะครับได้เห็นงัวงามนะครับงามอีหลีนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นำให้ให้นำแหน่เด้อครับเด้อเพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับมื้อนี้ชอชัยรัตน์ฟาร์มก็ มาถ่ายผลงาน CY ศูนย์เก้าหก ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะครับ ท่านใดอยากได้ ซี วาย ก็ติดต่อหมอไก่บ้านนะครับไปผสมนะครับ ราคาก็เกษตรกรก็จับต้องได้ครับบ่แพงนะครับ ก็ ก็สิได้ สำหรับผลงาน ซี วาย นะครับผมก็สิให้ถ่ายหลายตัวแล้วนะครับก็มีแต่ตัวงามๆทั้งนั้นนะครับ สิได้เรื่องมัดกล้ามเนื้อนะครับ เรื่องสีนะครับความลึกจังซี่นะครับแข้งขาใหญ่ดีครับ ก็ มื้อนี้นะครับช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับก็ฝากติดตามให้นำในเด้อครับเด้อเพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ